ผักกูดเนาะขึ้นแล้วเด้อค่ะ อันนี้เฮามาชมเบิ่งอยู่ในสวนนั่นแม่บ้านอินดี้ซื่อๆนี่เพราะว่าเกิดว่าปลูกไว้เจ็ดปีขึ้นแพร่ปีละต้น
บุญบาปนี่ก็แม่น
โอ้ยบุญบาปเนี่ยมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะนี่ผักกูดเด้อค่ะผักกูดมาแล้วเด้อผักกูดผักกูดบ่เก็บค่ะอันนี้มาชมชมเชยชม
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เชยชมผลงาน
สิบสาม
สวัสดีค่ะมื้อนี้วันหยุดเนาะค่ะเนาะอากาศดีๆเราก็ขับรถไปทำธุระเนาะค่ะมื้อนี้เราจะพาไปเบิ่งผักกูด ไปอัปเดตผักกูดว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย
สิบสามปีแล้วต้นนี้
โอ้ยดอกซากุระเนี่ยดอกซากุระพันธุ์เตี้ยนี่สิบสามปีแล้วเนี่ยโอ้ยออกดอกแล้วอย่างงามเลยสวนแม่บ้านดินดีมึงดูพุ่นดอกไม้เต็มเลยพุ่น
เอาไปว่านนี่ก่อน
ขี่ขี่งัวขี่ไก่บ่ดีบ่
เพราะว่าดิน
นี่ผักกูดเนาะขึ้นแล้วเด้อค่ะ อันนี้เฮามาชมเบิ่งอยู่ในสวนนั่นแม่บ้านอินดี้ซื่อๆนี่เพราะว่าเกิดว่าปลูกไว้เจ็ดปีขึ้นแพร่ปีละต้น
บุญบาปนี่ก็แม่นนะ
โอ้ยบุญบาปเนี่ยมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะนี่ผักกูดเด้อค่ะผักกูดมาแล้วเด้อผักกูดผักกูดบ่เก็บค่ะอันนี้มาชมชมเชยชม
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เชยชมผลงาน
สิบสามปลูกข้าวเดียวนึงได้นี่หนูเอาลง
ใหญ่มันดินมันดีเนาะ
มือหนูเอาลงดินนั่นมือหนูเอาลงดินบ่งามจังซี่เด้
เขาเฮ็ด มันนี่เขี้ยมเคี้ยวเหรอ
หามือเขียวเลย
นี่ปลูกสตรอเบอรี่หามือได้นี่มึงดูมึงสิกินปานใดนี่เก็บบ่ว่าบ่ไหวพุ่นละนี่ไม่จอบเบิ่ง
เอา
<laughs> ยามมันเป็นหน่วย
อันนั้น
เออพวกต้นน้อยนี่มันอายุสองปี
นี่
ปีที่สองค่อยเก็บได้บ่
ปีที่สองมันสิเป็นก่อเป็นยอดให้เราเก็บแล้วก็เป็นเม็ดแล้วมันก็สิตาย
บ่ แล้วมันก็เอาเม็ดมันปืด
ที่นี่ซุ่มเม็ดที่ขึ้นใหม่มันก็สิขึ้นมาแทนกัน
อ๋อ
มันเป็นต้นไม้ที่อายุแค่สองปี
พูนผักเสียนผักเสียนฝรั่งบ่เต็มเลยพุ่นเฮาได้รู้แรงผักเสียนฝรั่งแล้ว
อืม มันสิบ่ตายจนกว่ามันสิออกเม็ด
ได้หมด เออมึงดูพุ่นผักเสียน ผักเสียนฝรั่งมึงดูโอ้ยเพิ่งเห็นครั้งแรกได้ผักเสียนฝรั่งแถวนี้บ่ค่อยมี
ขนาดหมู่ หมู่ปลูกไว้บักอย่างโดน
<laughs> แถวแถวนี้หากินบ่ได้อันนี้มาพันธุ์มาจากทางออสโลเด้อค่ะ เขาซื้อพันธุ์มาหมู่ซื้อพันธุ์มาเบิ่งเด้อผักเสียนฝรั่ง
ว่าเดี๋ยวมายืนต้นดอกไม้บ่นคือซุ่มนี่
อืม อืมดอกไม้เห็นบ่อ๋อซุมนั่น
ซุ่มนี่ อืมกำลังขึ้น
ดอกไม้กำลังบาน มาชมดอกไม้ได้มื้อนี้
อ๋อตายแล้วอืมสีม่วงสีม่วง
อื
ดูมีสีนี้
โอ้ย โอ้ย เออ ของโตกำลังออกปวงคือกัน
อันนี้เป็นต้นนะเนี่ย สวยเหมือนกัน
ชมดอกไม้ได้ผลดอก โอ้ย
โอ้ยเนี่ยซากุระอันนี้
อุ้ ยซากุระ ดอกซากุระ
เก็บได้ต้นเท่าไหร่ดูราคาสิ
ดูชมเนาะ ดูราคาสิดอกซากุระ โอ้ ดอกกำลังงาม
ไหนราคาไม่เห็นมีเลย
เท่าไหร่ งูต้นแข็งแรงดีขนาดนั้นนะ
ถ้าให้เดาก็ประมาณ
พัน
สองพันห้า
เอาสองพันห้า
ไม่ทันหรอกสองพัน ไปใส่มาใส่ใจ
อืม
มีทราย กินบนทรายอยู่นะ
อืม อันนี้หน่อไม้ฝรั่งนะเราสิปลูกหน่อไม้ฝรั่งสักหน่อยกัน ประมาณ แปดสิบเก้าโคนอืม
หรือจะเอาอันนี้สองต้นสี่ร้อยสี่ร้อยกว่าเนี่ย
บ่
เป็นลูกแล้วเนี่ย ต้นร้อยสี่สิบสี่สี่ไปแยกปลูกนะ แล้วเราสิเอาหยัง ซ้ำนี่ถ้าแยกปลูกบ่ทัน
เก้าสิบเก้าต่อต้น สองต้นสี่ร้อยสี่สิบเก้านะคะ มีฮอร์โมนผักพร้อมต้นนี่ อืมมะเขือ โอ้มะเขือเป็นหน่วยเหรอเขือม่วง
มีน็อต
อืดบ่อยาก
เออ
มีต้นผู้ใด
จักเลย
หนูงามเนาะงามงาม
น่ารักเนาะ
บ่ถ่ายเบิดดอกถ่ายเอาหน่อยๆพอ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย อืม เต็มรถเลยบ่เนี่ยซื้อผักซื้อปุ๋ยซื้อ อุปกรณ์ทำสวนเต็มรถเลยค่ะ วันนี้จ่ายไปพันกว่าโคนนะคะ มื้อนี้ก็ขับรถเลนจ้าขับรถเลนมื้อนี้ได้ของเต็มรถเลย ทั้งผักทั้งดินทั้ง ดอกไม้นะ อุปกรณ์ทำสวน มื้อนี้อากาศดีๆเฮามาย่างเล่นแล้วมื้อนี้ก็ซื้อของไปทำสวนกัน เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก็ไปปลูกดอกไม้ปลูกผักกันเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ